โรงเรียนบ้านหนองแล้ง ตั้งอยู่เลขที่ 109 หมู่ที่ 6 บ้านหนองแล้ง ตำบลคำไฮใหญ่ อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 54 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน นำโดยนางณัฐนิชาพัฒน์คิดดีจริง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา
วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองแล้งมุ่งพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มุ่งสู่มาตรฐานสากลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ รับผิดชอบ ไหว้สวย มีจิตสาธารณะ
โรงเรียนบ้านหนองแล้ง ได้เข้าร่วมเป็นสถานศึกษานวัตกรรมนำร่อง เมื่อปีการศึกษา 2565 และได้เริ่มขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในสถานศึกษานับจากจุดเริ่มต้นของการเป็นสถานศึกษานำร่องจนถึงปัจจุบัน เป็นหนึ่งในโรงเรียนนำร่องนวัตกรรมการศึกษาของจังหวัดอุบลราชธานี ได้ดำเนินการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาพุทธศักราช 2565 ได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองแล้งตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง 2560 สู่หลักสูตรฐานสมรรถนะ เพื่อใช้เป็นหลักสูตรสำหรับการจัดการศึกษาในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนในท้องถิ่น เพื่อตอบสนองความต้องการทรัพยากรมนุษย์ในจังหวัดอุบลราชธานี และโรงเรียนบ้านหนองแล้ง มีแผนพัฒนาคุณภาพโครงการนำร่องพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การจัดตั้งนวัตกรรมการศึกษา สอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน และเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์แผนการดำเนินงานขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมของจังหวัด นอกจากนี้โรงเรียนบ้านหนองแล้ง ยังได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ โดยใช้นวัตกรรม STCP 5H Model บวร เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาสู่ศาสตร์พระราชาอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และใช้เป็นคู่มือในการสร้างนวัตกรรมการศึกษาภายใต้กรอบหลักสูตรจังหวัดอุบลราชธานี ที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมภูมิสังคม ความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน โดยเน้นความสำเร็จที่สมรรถนะผู้เรียนทำได้ ทำเป็น และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเปิดโอกาสและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะ และสมรรถนะด้านต่างๆ ที่หลากหลาย โรงเรียนบ้านหนองแล้ง จึงดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยกระบวนการ Active Learning ผู้เรียนได้ฝึกคิดฝึกลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ ของโรงเรียนบ้านหนองแล้ง มุ่งเน้นการเชื่อมโยงการเรียนรู้กับบริบทท้องถิ่น โดยใช้ภูมิปัญญาและทรัพยากรในชุมชน เป็นฐานในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้
เพราะว่าเป็นยังไงคะ
อาทิเช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การเรียนรู้ผ่านเกลือสินเธาว์ นวัตกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการผลิตเกลือสินเธาว์ เป็นการแก้ปัญหานักเรียนขาดความเข้าใจการประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตจริง นักเรียนได้ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้จริงในชุมชน ปฏิบัติการชั่ง ตวง วัด คำนวณปริมาณวัตถุดิบ และวิเคราะห์ต้นทุนการผลิต ผลที่ได้คือ นักเรียนเกิดความสนใจ และเข้าใจการใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ การเรียนรู้ผ่านการผลิตจุลินทรีย์และปุ๋ยอินทรีย์ การผลิตจุลินทรีย์และปุ๋ยอินทรีย์ เป็นการแก้ปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและจุลินทรีย์ EM ผ่านการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากเศษผัก เศษผลไม้ ใบไม้ และมูลสัตว์ในท้องถิ่น นักเรียนได้ฝึกกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ตั้งแต่การสังเกต การตั้งสมมุติฐาน การทดลอง และการบันทึกผล พร้อมนำปุ๋ยที่ผลิตได้ ไปใช้จริงในแปลงเกษตรของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนเกิดจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การเรียนรู้ผ่านสมุดเล่มเล็ก นวัตกรรม สมุดเล่มเล็ก เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย โดยใช้สมุดเล่มเล็กบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนระดับประถมศึกษา เป็นการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่คล่องเขียนไม่ถูกต้อง และขาดแรงจูงใจในการเรียนภาษาไทย สมุดเล่มเล็กเป็นสื่อการเรียนรู้ที่นักเรียนสร้างขึ้นเองทั้งเล่ม ผลที่ได้คือ นักเรียนอ่านและเขียนได้ดีขึ้น มีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ การเรียนรู้ผ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดเคลื่อนที่ เป็นการแก้ปัญหานักเรียนชนบท ขาดโอกาสในการเรียนภาษาอังกฤษ ใช้หนังสือสองภาษา ไทย อังกฤษ ที่นักเรียนสามารถเปรียบเทียบความหมายได้ทันที จัดกิจกรรมการอ่านในบรรยากาศธรรมชาติใต้ต้นไม้และบนสนามหญ้า มีเกมคำศัพท์และการเล่านิทาน ผลที่ได้คือ นักเรียนมีความมั่นใจในการอ่านภาษาอังกฤษมากขึ้น และเปลี่ยนทัศนคติจากภาษาอังกฤษยาก เป็นภาษาอังกฤษสนุก กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ การเรียนรู้ผ่านการแปรรูปกล้วยฉาบ และข้าวต้มมัด การแปรรูปกล้วยฉาบและข้าวต้มมัด เป็นการพัฒนาทักษะที่ใช้ได้จริงในชีวิต นักเรียนได้เรียนรู้ครบวงจรตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ วิธีการผลิต การคำนวณต้นทุน การออกแบบบรรจุภัณฑ์ ไปจนถึงการจำหน่ายจริงในชุมชน ผลที่ได้คือ นักเรียนมีทักษะการประกอบอาชีพเบื้องต้น เข้าใจการทำธุรกิจ และมีความมั่นใจในการทำงานด้วยตนเอง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม การเรียนรู้ผ่านเครื่องจักสานไม้ไผ่ เป็นการแก้ปัญหาวิชาสังคมศึกษา ที่เน้นการท่องจำไม่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง โดยได้เชิญปราชญ์ชาวบ้านมาถ่ายทอดความรู้ เรื่องการจักสานไม้ไผ่ นักเรียนได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมา และความสำคัญทางวัฒนธรรม ลงมือปฏิบัติตั้งแต่เตรียมไม้ไผ่จนสานเป็นฉลอมใส่เกลือ ได้ฝึกทักษะชีวิต ความอดทน ความรับผิดชอบ และการทำงานร่วมกัน ส่งผลให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น จากการดำเนินงานการจัดการการเรียนการสอน อันเกิดจากการใช้นวัตกรรม STCP 5H Model ลงสู่การปฏิบัติ ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองแล้ง เกิดการพัฒนาสู่ความสำเร็จ และมีความสุข มีผลงานที่ภาคภูมิใจของสถานศึกษา ใน 4 ด้าน ดังนี้ 1. Happy Students ผู้เรียนมีความสุข และมีทักษะด้านอาชีพ ด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาทางด้านวิชาการ ทั้งในห้องเรียน และนอกห้องเรียน เน้นให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียน การจัดเตรียมความพร้อม การสอบของนักเรียนชั้นป.6 เพื่อศึกษาต่อ การจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม การจัดกิจกรรมชุมนุมเพื่อเสริมศักยภาพทักษะด้านอาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาที่หลากหลาย และส่งเสริมด้านกีฬาทุกคน 2. Happy School โรงเรียนคุณภาพแห่งความสุข โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิตอล ดังจะเห็นได้จากการบริหารจัดการในรูปแบบออนไลน์ การบริหารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และระบบดูแลความปลอดภัยของผู้เรียน 3. Happy Teachers ครูมีคุณภาพและมีความสุข ครูผู้สอนมีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ ผลิตสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และเป็นแบบอย่างที่ดี โดยมีการจัดอบรมหลักสูตรสมรรถนะสู่กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning และยกเลิกเวรโรงเรียน 4. Happy Environment สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมที่ดีเอื้อต่อสุขภาวะที่ดี และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมให้เพียงพอต่อการใช้งาน บำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม และปลอดภัย จัดทำแนวปฏิบัติคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้อาคารสถานที่ที่ถูกต้อง เพื่อประโยชน์การใช้งาน มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ นักเรียนปลอดภัยมีความสุข 5. Happy Networks เครือข่ายการศึกษาที่มีประสิทธิภาพยั่งยืน การบริหารสถานศึกษาสู่ความสำเร็จที่มีเครือข่ายการศึกษาคุณภาพ และมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทำให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทางการศึกษาเกิดความพึงพอใจ มีทัศนคติที่ดีต่อการรับบริการ และมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องในการจัดการศึกษา ร่วมระดมทรัพยากรในการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้คือการขับเคลื่อน และการเปลี่ยนแปลง และผลงานต่างๆ ของโรงเรียนบ้านหนองแล้ง จากจุดเริ่มต้นของการเป็นสถานศึกษานำร่อง จนถึงปัจจุบัน